大家好 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เชิญชวนให้ทุกคนได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมจีนกับเหอเหล่าซือกันนะคะ ในชื่อตอนว่า งิ้วปักกิ่ง หรือ จิงจี้ ก่อนอื่นเหล่าซืออยากให้ทุกคนรู้จักคำว่า จงกัว传统艺术 ซึ่งแปลว่า ศิลปะที่สืบทอดกันมาแต่โบราณของประเทศจีนค่ะ ชนชาติจีนเป็นชนชาติที่เก่าแก่มากชนชาติหนึ่งเลย ดังนั้นจึงมีศิลปะทางวัฒนธรรมอันลึกซึ้งมากมายตั้งแต่สมัยอดีต ทั้งปัญญาชนและผู้คนเนี่ยล้วนสามารถดื่มด่ำกับอรรถรสของศิลปะเหล่านี้ได้ทั้งสิ้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่มีชื่อเสียงถ่ายทอดเอกลักษณ์ความเป็นประเทศจีน หรือเครื่องดนตรีพื้นเมืองที่มีเสียงสูงต่ำสร้างความประทับใจแก่ผู้ฟัง และยังมีภาพวาดที่ถ่ายทอดความเป็นธรรมชาติของประเทศจีนออกมา และก็มีการเขียนพู่กันจีนที่เป็นศิลปะขั้นสูงทรงคุณค่า ศิลปะเหล่านี้นะคะ แสดงถึงภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของคนจีนได้เป็นอย่างดี และเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกเลยค่ะ วันนี้เหอเหล่าซือจะมานำเสนอหนึ่งในศิลปะวัฒนธรรมจีนที่มีชื่อเสียงในชื่อตอนว่า จิงจี้ หรืองิ้วปักกิ่ง งิ้วปักกิ่งเป็นการแสดงที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศจีน เพราะได้ถ่ายทอดถึงเอกลักษณ์ความเป็นประเทศจีนออกมาได้อย่างลึกซึ้งที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมเรื่องราวพร้อมกับเรียนภาษาจีนไปด้วยเลยนะคะ
听得金鼓响，花轿声震，唤醒我，我天门装着凌云想当年，桃花大上威虎云里，笔下飞剑石榴裙，有生之力做东京寸土怎能够属于他人？万王小丑不走了，我已经难当。
เราซือจะอธิบายความเป็นมาของงิ้วปักกิ่งเป็นภาษาจีนและภาษาไทยให้ฟังนะคะ เขาบอกว่า 京剧是中国流行最广、影响最大的一个剧种，有近两百年的历史。งิ้วปักกิ่งเป็นงิ้วที่แพร่หลายและมีบทบาทมากที่สุดในประเทศจีนค่ะ ซึ่งมีความเป็นมาเกือบ สองร้อย ปีแล้ว ย่อหน้าที่สองนะคะ 京剧在形成过程中吸收了许多地方戏的精华，又受到北京方言和风俗习惯的影响。งิ้วปักกิ่งเกิดขึ้นจากการนำเอาจุดเด่นของอุปรากรจีนประจำท้องถิ่นต่างๆ มาผสมผสานกันกับขนบธรรมเนียมและภาษาถิ่นของปักกิ่งรวมเข้าด้วยกันค่ะ 京剧是一种唱、念、做、打并重的艺术。唱只按照一定的曲调演唱。งิ้วปักกิ่งเป็นการรวมศิลปะการแสดงทางด้านการร้อง การพูด การแสดง และการต่อสู้เข้าไว้ด้วยกันนะคะ การร้องในงิ้วจีนเนี่ย คือร้องตามทำนองที่มีการแต่งไว้ที่แน่นอนแล้วค่ะ 念是剧中角色的对话和独自，做指动作和表情的表演，打是用舞蹈化的武术表演的搏斗。บทพูดก็จะมีบทที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะคะ ส่วนด้านการแสดงจะมีการแสดงออกทางท่าทางและสีหน้า และทางด้านการต่อสู้นั้นจะใช้ลีลากระบวนท่าการต่อสู้แบบอู่ชู่นะคะ หรือกังฟูนั่นเองค่ะ 在长期的发展过程中，京剧形成了一套虚拟表演动作，如一只桨可以代表一条船，一条马鞭可以代表一匹马。งิ้วปักกิ่งได้พัฒนาเรื่อยมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วค่ะ ดังนั้นจึงมีการพัฒนาการแสดงที่เลียนแบบลักษณะอาการจริงออกมา เช่น ไม้หนึ่งท่อนแทนเรือหนึ่งลำ แส้ม้าหนึ่งอันแทนม้าหนึ่งตัวเป็นต้นค่ะ 演员不需要任何道具，能表现出上楼、下楼、开门、关门等动作。这些动作虽经过了夸张，但是能给观众既真实又优美的感觉。นักแสดงไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ช่วยในการแสดงทั้งหมดนะคะ แต่ก็สามารถแสดงออกมาได้เหมือนกัน เช่น การขึ้นชั้นบน ลงชั้นล่าง การเปิดประตู ปิดประตู เป็นต้น อากัปกิริยาเหล่านี้ค่ะ ถึงแม้จะเป็นการแสดงที่เกินจริง แต่ก็สามารถทำให้ผู้ชมเห็นภาพได้ แล้วก็รู้สึกได้ถึงความงดงามทางกิริยาท่าทางของงิ้วจีนนะคะ ที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอในตอนนี้นะคะ คือเหรียญผู่ เหรียญผู่ก็คือหน้ากากงิ้ว ที่เป็นการวาดลวดลายบนใบหน้าตามบทบาทของตัวละครที่ได้รับค่ะ ใช้บอกลักษณะนิสัยของตัวละครแต่ละตัวนะคะ อ่า เดี๋ยวเราซือจะให้ทุกคนได้รู้จักกับตัวละครหลักของงิ้วปักกิ่งกันค่ะ ตัวละครตัวแรกนะคะ คือตัวพระ ภาษาจีนออกเสียงว่า เชิง คือตัวละครเพศชายค่ะ แบ่งออกเป็นตัวพระหนุ่ม เป็นตัวละครเพศชายวัยหนุ่ม แล้วก็ตัวพระบู๊นะคะ เป็นนักรบหรือนักบู๊นั่นเอง แล้วก็ยังมีตัวพระสูงวัย เป็นตัวละครเพศชายที่มีอายุ แล้วก็ตัวพระเด็ก เป็นตัวละครเพศชายในวัยเด็กค่ะ ต่อมาค่ะคือตัวนาง ออกเสียงภาษาจีนว่า ต้าน คือตัวละครเพศหญิงในงิ้วเรื่องต่างๆนะคะ แบ่งออกเป็นตัวนางฮวาต้าน คือตัวละครเพศหญิงที่อยู่ในวัยสาวแรกรุ่น ส่วนมากจะเป็นหญิงสาวชาวบ้านค่ะ และตัวนางกุ้ยเหมินต้าน คือตัวละครหญิงที่มักจะรับบทเป็นคุณหนูตระกูลสูงศักดิ์ และยังมีตัวนางเจิ้งต้าน คือตัวละครหญิงในวัยกลางคนนะคะ และแน่นอนว่าต้องมีตัวนางร้ายที่มีเล่ห์เหลี่ยมใช่ไหมคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า พัวล่าต้าน ที่ทุกคนเห็นนี้คือตัวหน้าลายค่ะ ออกเสียงว่า จิ้ง คือตัวละครเพศชายที่มีอุปนิสัยโดดเด่น ลักษณะเด่นของเขาอยู่ที่การวาดลวดลายบนใบหน้าค่ะ และมีบทบาทที่เน้นการร้องและการแสดงที่หนักแน่น ตัวละครสุดท้ายค่ะ คือตัวตลกหรือโฉเป็นตัวละครเพศชายที่มีอุปนิสัยตลกขบขัน สร้างสีสันให้กับเนื้อเรื่องนะคะ บางบทก็รับบทเป็นคนเจ้าเล่ห์ชั่วร้าย จุดเด่นอยู่ที่การแต่งหน้าตรงกลางเป็นสีขาวค่ะ ละครงิ้วปักกิ่งได้รับฉายาว่าเป็นโอเปร่าตะวันออกนะคะ และยังมีฐานะเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมที่มีค่าของประเทศจีน ได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากรัฐบาลจีนเลยค่ะ ทุกวันนี้ในโรงละครใหญ่ในกรุงปักกิ่ง ก็ยังจัดแสดงงิ้วปักกิ่งตลอดทั้งปีนะคะ และยังมีการแข่งขันงิ้วปักกิ่งของนักแสดงสมัครเล่นมากมาย ที่จัดขึ้นเพื่อดึงดูดผู้ที่ชื่นชอบงิ้วปักกิ่งจากพื้นที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยได้มาเข้าร่วม นอกจากนี้งิ้วปักกิ่งก็ยังเป็นรายการที่ขาดไม่ได้เลยในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศจีนกับต่างประเทศทุกครั้งเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่มาอ้างอิงในเรื่องของงิ้วปักกิ่งจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ